ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ทุ่งนา ก็เย็นเย็นค่ะพี่น้อง ตกค่ำแลงมาเนี่ยค่ะ นึ่งข้าวซายข้าวก่อนเด้อจ้า ข้าวก็หอมหอม ข้าวหอมหอม มื้อนี้ค่ะ ซายข้าวก่อนนะจ้า เตรียมตัวไปทำงาน ข้าวฮ้อนๆ กินหยังกับหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง นะคะ หนูก็หลายหลายมากัดหวด ซื้อมาบ่ทันได้พอเดือนอยู่พี่น้อง นะคะ กัดหวดเป็นฮูสวอเลยจ้ะ ได้สิได้ซื้อใหม่ แต่ว่าก็อดสาใช้ก่อน มันใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ ค่ะ ซายออกก่อน ซายให้อายมันออกก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ ซายให้อายออกแล้วค่อยเอาใส่กล่อง มันจะเมือกเนาะค่ะ นี่นะคะ ซายก่อนเด้อค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาค่ะ ก็เย็นเย็นคือเก่า ค่ำมาแลงมาลมก็พัดวอยวอย เสียงนกเสียงไก่ฮ้องนะคะ ก็ได้กล่องข้าวแม่ย่ามา ลายสวยบ่จ้า แล้วค่ะ กล่องข้าวสานเอง แม่ย่าเป็นคนสาน เอาไม้ไผ่สานเนาะจ้า เป็นรูปหัวใจสวยๆ พู้นล่ะค่ะ เอาคนละกล่องกับพ่อใหญ่เนาะจ้ะ กล่องนี้ก็สิเอาไปกินอยู่โรงงาน อีกกล่องหนึ่งก็สิเอาไว้ให้พ่อใหญ่นะคะ นึ่งข้าวแล้วแล้วก็ได้หาแนวกินเนาะจ้ะ ก็ได้ปลาตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆ ปลาดุกจ้า ว่าสิลาบใส่มะกอกนะคะ มาเด้อจ้า กินลาบปลาดุกนำกัน ตัวบักใหญ่เด้อจ้า นะคะ อ๋อ น้ำปลาแดกไว้ ให้เดือดๆ เฮาฟักปลาดุกให้มันละเอียด เฮาก็เอาลงไปใส่กระทะเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากัน ให้เนื้อมันแข็งนะคะ เนื้อมันจะได้บ่เป็นก้อน เนื้อมันจะผุ โตบักใหญ่เลยจ้า ได้แต่ว่าหลาย แล้วค่ะ ใส่เตาถ่านเตาฟืนเนาะค่ะ บ่มีแก๊ส นี่ล่ะค่ะ แล้วก็คนแล้วเราก็เอามาพักไว้เนาะจ้ะ หากระปุกใส่ไว้เนาะจ้ะ ให้มันเย็นก่อน เราจะเพิ่งเอาไปปรุง เพราะว่ามันความร้อน ข้าวคั่วก็สิใส่แล้วมันก็สิบ่แซ่บ ต้องพักไว้ให้มันเย็นก่อนเด้อจ้า หลังจากเราพักมันเย็นแล้วก็ไปคั่วปูค่ะพี่น้อง พู้นล่ะค่ะ มาเด้อจ้าทุกคน เอาข้าวเหนียวมาจ้ำกินนำกันเด้อจ้า ปูนาบ้านเรามันๆ พอเราให้มันเย็นแล้วนะจ้ะ เราก็มาปรุง ตามด้วยผงนัวนะจ้ะ เทเข้าไปเลยจ้ะ จะได้แซ่บแซ่บ ค่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว ตำเองนะจ้า ตำใส่ถุงไว้บ่มีกระปุก พู้นล่ะค่ะ หอมหอม ตามด้วยปลาแดกเนาะค่ะ ปลาแดกที่เราต้มไว้มันก็บ่นัวปานที่เราเอาเทใส่อีกนะคะ เราจะได้มาใส่รอบสอง พู้นล่ะค่ะ เข้มข้นแฮงทุกคนค่ะ พู้นล่ะค่ะ เติมน้ำปลาใส่อีกจักหน่อยเด้อจ้ะ บ่ต้องใส่หลายมันสิเค็ม ใส่พอมันหอม บักนาวเราบ่ต้องใส่จ้ะ นะคะ ใส่พริกผงพู้นล่ะ แดงใจวาย เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนะคะ เข้มข้นแฮงจ้า นี่นะคะ สูตรลับมะกอกหวานหวานนะคะ บีบมะกอกหวดลงไปเลยจ้ะ บ่ต้องใส่บักนาว นี่นะจ้า ตามด้วยผักหอมโรยหน้า ใส่ผักหอมชีรวมนะจ๊ะ แล้วก็คนเข้าไปค่ะพี่น้อง นะจ้ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า ลาบปลาดุกใส่มะกอกนะคะ แซ่บแฮง ก็ได้ถุงห่อข้าวไปทำงานนะจ้า แต่งเรียบร้อยไปอาบน้ำก่อนนะจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วพี่น้องจ้า พุ้นนะคะ ใส่เสื้อหนาๆ ตกค่ำแลงมา ลมก็พัดวอยๆ เย็นแล้วค่ะ นะคะ ฮอดโรงงานก็ค่ำแล้วจ้า นะคะ ได้กับข้าวมาไว้ถ้ากิน ข้าวกะดึกนะจ้ะ มืดไปหมดอโลด ลมวอยๆ อยู่ นี่นะคะ ชีวิตสาวโรงงานนะคะ พักเบรกแล้วจ้า มาเด้อจ้า กินข้าว หนาวหนาว ลมลมค่ะ ดึกพุ้นละค่ะ กินข้าวดึกๆ พุ้นละค่ะ กับหมู่หลายๆ คน กับข้าวหลายๆ อย่างนะคะ มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งหน้าหนาวแซ่บคือเก่า ทุกคนมาเด้อจ้า มากินนำกันนะจ้า กับข้าวหลายๆ อย่างนะคะ กินแล้วก็ไปทำงานต่อจ้า